วันนี้แกงถั่วฝักยาวใส่มันฝรั่งนะคะ น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ เม็ดมัสตาร์ดสีเหลืองค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่สีดำได้นะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว เอามาผัดกับน้ำมัน ให้เขาสุกค่ะ ให้เขานุ่มเลยนะคะ ให้เขาแห้ง ผัดจนแบบถั่วมันมีความนุ่มๆอะค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ ก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ พอเขาได้ที่เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมกระทะเพื่อเจียวเครื่องนะคะ ใส่น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ เม็ดมัสตาร์ด สีเหลืองหรือสีดำก็ได้ค่ะ เม็ดยี่หร่า พริกแห้งค่ะ กานพลูค่ะ ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็อบเชยก้านค่ะ ก็ผัดค่ะ เบาไฟด้วยนะคะ นุ่นไฟแรงแล้วก็มันไหม้ <laughs> นะคะ ใส่หอมค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมเขาสุกแล้วก็เหลืองเลยนะคะ ผัดไปใจเย็นๆนะคะ ใส่กระเทียมกับพริกเขียวค่ะ ผัดไปค่ะ ขมิ้นผง ลูกผักชีป่น พริกแดง ต่อไปใส่มะเขือเทศนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เติมเกลือค่ะ เติมน้ำลงไปเพราะว่าก็คือนุ่นใส่น้ำมันน้อยแล้วคราวนี้กระทะมันแห้งอ่ะ ก็ต้องเติมน้ำช่วยนะคะ ไม่งั้นไหม้นะคะ ทำอาหารอินเดียค่อนข้างใส่น้ำมันเยอะนะ ไม่งั้น ไม่งั้นตัวยาไม่ออกนะคะ <laughs> แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักให้มะเขือเทศมันสุกนะคะ ก็นุ่นเขียนไว้บอกแล้วเนาะ ไม่รู้จะให้พากทำไมอีกเนี่ย ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะเสร็จแต่ละคลิปเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เติมถั่วที่เราผัดลงไปค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ <laughs> ทำอาหารอินเดียต้องใจเย็นรีบไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่ มันฝรั่งที่ต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อืม เติมน้ำตามชอบนะคะ ใส่เยอะกว่านุ่นก็ได้นะคะ เราเผื่อ เผื่อ เผื่อ เผื่อน้ำอีก เรายังต้องเอาไปต้มให้เขา เข้าเนื้อเข้าน้ำอีกนะคะ ตุ๋นเขาเรื่อยๆ ตุ๋นเขาไปเรื่อยๆอ่ะ ให้เขา ให้เขามีความสุก ให้เขานุ่ม ใส่กะละมาซาล่าค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขม นะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนู ผัดถั่วฝักยาวใส่มันฝรั่ง อยากจะบอกว่าเป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำตามดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ